สวัสดีทุกคน วันนี้คุยบ้านๆ EP ที่ 154 วันนี้เป็นวันที่ 19 สิงหาคม 2568 วันนี้ความจริงก็ปรากฏตามข้อมูลข่าวสารและทุกคนว่า พื้นที่ของประเทศไทยในส่วนของกองทัพภาคที่ 2 ทั้งหมด 11 จุดนั้นน่ะ เราถูกเขมรรุกล้ำมาตั้งแต่สมัยรัฐบาลของคุณประยุทธ์แล้ว ซึ่งหลายคนหนึ่งในนั้นก็คือเราไม่เคยรู้มาก่อนเลย มารู้ก็เมื่อเกิดเรื่องในคราวนี้นั่นเอง และด้วยรัฐบาลที่มาจากอำนาจของประชาชน ก็ทำให้ผืนแผ่นดินทั้ง 11 จุดนั้นกลับมาอยู่ภายใต้อธิปไตยของประเทศไทย แม้ว่าจุดที่ 11 เรายังได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยก็ตาม ซึ่งทั้งหมดนี้อยู่ในเขตของกองทัพภาคที่ 2 ในการใช้กำลังทหาร เช่นกองทัพภาคที่ 2 เป็นกำลังทหารภาคพื้นดิน แต่การใช้กำลังทหารเพื่อป้องกันตนเองในครั้งนี้ ไม่ได้ใช้กำลังทหารเฉพาะภาคพื้นดิน ยังใช้กำลังของกองทัพอากาศ ยังใช้กำลังของกองทัพเรือ ยังใช้กำลังของตำรวจตระเวนชายแดน และกำลังของกระทรวงทบวงกรมอื่นเข้าไปประกอบด้วย การทวงแผ่นดินของไทยคืนนั้น ส่วนหัวคือรัฐบาลที่บริหารสถานการณ์ภายใต้องค์กรชั่วคราวก็คือสบทก จึงมีอำนาจในการบูรณาการอำนาจทหารทั้ง 3 เหล่าทัพ บวกทัพที่ 4 ก็คือตำรวจพร้อมกับฝ่ายพลเรือน เราจึงชื่นชมท่านแม่ทัพภาคที่ 2 คือพลโทบุญสินเป็นอย่างมาก ที่มีประสิทธิภาพในการทำงาน ของฝ่ายกิจการพลเรือน หรือที่เรียกว่าฟ5 ตามศัพท์ของฝ่ายการทหาร หรือสังคมโดยทั่วไปจะเรียกว่าการสื่อสารทางการเมืองก็ได้ ชื่นชมที่เป็นตัวอย่างการทำงานอย่างมีคุณภาพของมิตินี้จนกระทั่งสังคมลืมภาคส่วนอื่นไปหมดเลย เหลือแต่ท่านพลโทบุญสินท่านแม่ทัพภาคที่ 2 เท่านั้น บทบาทดังกล่าวของท่านพลโทบุญสินคนรุ่นหลังจึงน่านำไปทบทวนศึกษาและพัฒนาต่อยอดให้มีคุณภาพมากยิ่งยิ่งขึ้นไป แต่ในส่วนของกองทัพภาคที่ 1 กลับถูกทัวร์ลงยับเลยทุกคน ด้วยเหตุจากทางฝ่ายกัมพูชานำคนต่างชาติมาดูในพื้นที่ของตัวเองนะ แต่ปรากฏว่า รั้วลวดหนามที่ล้อมนั่นน่ะ ล้อมไปไม่ถึงหมุดของประเทศไทย ซึ่งตามข่าวก็บอกว่าหมุดของประเทศ โดยเฉพาะที่ปรากฏทั้งสองนั่นน่ะหรือแถวนั้นน่ะเป็นหมุดที่ปักปันเขตแดนระหว่างสยามกับฝรั่งเศสมานานแล้วไม่ใช่พื้นที่ทับซ้อน จึงมีหลายท่านแสดงความเห็นเป็นห่วงว่าการล้อมรั้วลวดหนามอย่างนั้นพร้อมกับปักธงชาติไทยตามรั้วที่ล้อมไม่ถึงหมุดเขตแดนผืนแผ่นดินของประเทศไทย จะเป็นพยานหลักฐานทำให้ประเทศไทยถูกกฎหมายปิดปากและทำให้เสียดินแดนดังเช่นปราสาทพระวิหารอีกครั้งหนึ่ง ในขณะที่กองทัพภาคที่ 1และส่วนที่เกี่ยวข้องก็ชี้แจงข้อสงสัยกลับมาว่าการล้อมรั้วลวดหนามพร้อมปักธงชาติไทยตรงนั้นน่ะเป็นเพียง การป้องกันการรุกรานสร้างความไม่สงบในพื้นที่ภายในของประเทศไทยเท่านั้นเอง ไม่ได้แสดงว่าผืนแผ่นดินไทยของเรานั้นมีเพียงแค่ รั้วลวดหนามที่ปักธงชาติเท่านั้น เรื่องอย่างนี้จะปัดว่าเป็นเรื่องเฉพาะในปัจจุบันเสียทีเดียวก็คงไม่ได้ องค์การสหประชาชาติที่เป็นแม่งาน ในการให้ประเทศไทย จัดการ รับรองการลี้ภัยของ ประชาชนชาวกัมพูชาที่หลีกหนีภัยสงครามภายในประเทศ ก็ควรจะต้องเข้ามายืนหยัดความยุติธรรมให้ประเทศไทยด้วยไม่ใช่ปัดภาระให้เฉพาะแม่ทัพกองทัพภาคที่ 1เท่านั้น ประการสำคัญอีกประการหนึ่งก็คือ แม้พื้นที่ดังกล่าวจะมีการปักปันเขตแดนระหว่างสยามกับฝรั่งเศสชัดเจนแล้วก็ตาม แต่อดีตก็คือกัมพูชาในช่วงพ.ศ. 2518 นั้น เขมรแดงซึ่งเป็นลูกน้องของคอมมิวนิสต์จีนเนี่ยได้เข้า กุมอำนาจ ในประเทศเขมร แล้วเขมรในสมัยนั้นก็ไประลานไม่ลงรอยกับเวียดนามซึ่งเวียดนามเป็นลูกน้องของคอมมิวนิสต์โซเวียต ถึงขนาดที่เขมร กรีธาทัพไปยึดเกาะฟุกกวก ที่เวียดนามบอกเป็นของเวียดนาม จึงถูกเวียดนาม ตีตลบจนกระทั่งตกจากเกาะฟุกกวก ยุคนั้นจึงเป็นปฏิปักษ์กับทาง เวียดนามตลอดเวลาจนกระทั่ง เมื่อเดือนธันวาคมพ.ศ. 2521 นะ คอมมิวนิสต์สายเวียดนามคือกลุ่มของ เฮงสำรินก็ใช้กองทัพของเวียดนามบุกเข้ายึดประเทศกัมพูชาเขมรแดงต้องถอยล่นมาอิงชายแดนประเทศไทย หลังจากนั้นก็มีการแบ่งกลุ่ม รบราฆ่าฟันกันภายในประเทศกัมพูชาจนทั้งเกิดมีผู้อพยพ ทางสหประชาชาติจึงร้องขอให้ประเทศไทยเป็นแม่งาน แล้วขอพื้นที่ของประเทศไทยเนี่ยเป็นพื้นที่ อพยพลี้ภัยสงครามภายในเนี่ยแล้วอยู่กันมานานจนถึงปัจจุบันนี้จนเข้าใจว่าเป็นพื้นที่ของประเทศกัมพูชาไปแล้ว ขณะนั้นกำลังทหารของประเทศเวียดนามเนี่ยอยู่ในอันดับที่1 ใน 10 ของโลกนะทุกคน มีกำลังรบอยู่ 900,000 กว่านาย เมื่อเปรียบเทียบกับประเทศไทยในขณะนั้น กองทัพไทยยังไม่ติดอันดับโลก1 ใน 30 เลยทุกคน เวียดนามจึงตั้งหวังว่า จะเอาเวียดนาม รวมลาว รวมกัมพูชาและรวมภาคอีสานของประเทศไทยสถาปนาเป็นประเทศใหม่ที่เรียกว่า สหพันธรัฐอินโดจีน ที่ปกครองโดยเวียดนาม ชายแดนไทยกัมพูชาในขณะนั้นประเทศไทยจึงพันตูกับกองกำลังของเวียดนามและพันธมิตรสหพันธ์อินโดจีนมาโดยตลอด ตั้งแต่ปี 2521 มาจนกระทั่ง ถึงประมาณ 2530 อะทุกคนในสมัยนั้นมีผู้นำการทหารของเวียดนามคนหนึ่ง ได้พูดอย่างมั่นใจเลยว่าเขาสามารถที่จะ ยกกองกำลังมายึดกรุงเทพมหานครของเราได้ภายในไม่เกิน 48 ชั่วโมง กำลังที่จะใช้ยึดมาถึงกรุงเทพก็คือ กำลังรถถังและรถหุ้มเกราะต่างๆขณะนั้นการวิเคราะห์ทางการทหารเขาก็วิเคราะห์ไปในทางที่ว่าเวียดนามสามารถกระทำได้เสียด้วย แม้แต่อเมริกาก็ยังกลัว ทฤษฎีโดมิโนที่ล้มมารวดและประเทศไทยจะเป็นประเทศต่อไปที่ล้ม ด้วยกองกำลังเวียดนามและกลายเป็นประเทศคอมมิวนิสต์ และที่เราเล่าตรงนี้ให้ฟังเพราะว่า จะพูดถึงประเด็นสำคัญต่อไปนี้ ว่าในขณะนั้น ฝ่ายทหารไทยก็รู้ว่ากำลังที่เขาจะคืบเข้ามาก็คือ กองทัพรถถังรถหุ้มเกราะต่างๆเราจึงมีการวาง กับดักไว้ชายแดนของเรา เป็น3ชั้น ชั้นแรกอยู่ตรงชายแดนเลยจุดสำคัญที่เวียดนามจะบุกก็คือในเขตของกองทัพภาคที่1นะทุกคน ที่เป็นปัญหาในปัจจุบันนี้แหละ จุดแรกก็คือวางตรงชายแดนเลยเป็นเรื่องขวากหนาม ด่านแรกป้องกันการลุกของ กองทัพเวียดนาม วางขวากหนามบนพื้นดินตามวิธีการทางด้านการทหารนะทุกคน ถัดเข้ามาคือด่านที่สอง มีการขุดคูลึกลงไปทุกคน เขาเรียกว่าคูดักรถถัง เมื่อรถถังวิ่งมาถึงคูตรงนั้น หัวก็จะทิ่มตกลงไปคูลึกเลยทุกคน เขาเรียกว่าคูดักรถถัง ซึ่งด่านที่สองที่เรียกว่าคูดักรถถังตรงนี้เนี่ยถอยเข้ามาทำในผืนแผ่นดินของไทยลึกเข้ามาอีก แล้วด่านที่สามก็คือสนามเพาะหรือคูเลตนะทุกคน ที่เราพูดถึงตรงนี้ก็พูดด้วยความไม่รู้ว่า ตรงจุดที่ขุดคูดักรถถังตรงนั้นน่ะ ที่เป็นจุดขุด ถอยเข้ามาจากเขตแดนไทยนั้นนะ เขตแดนไทยได้เปลี่ยนไปอย่างไรหรือไม่ ไม่ใช่ใช้คูดักรถถังที่เป็นหลุมกว้างและลึกตรงนั้นน่ะกลายเป็นเขตแดนใหม่นะ ซึ่งตรงนี้เราไม่รู้จึงเล่าให้ฟังเพื่อให้ส่วนที่เกี่ยวข้องได้ตรวจสอบเนาะตามประวัติที่เราเล่าให้ฟังมา เป้าหมายก็เพื่อให้รักษาแผ่นดินในอธิปไตยของประเทศไทยทุกตารางนิ้ว หลังจากนั้นเหตุการณ์ระหว่างประเทศไม่ว่าจะประธานาธิบดีนิกสันได้ไปจับมือกับผู้นำของจีนแดงในพ.ศ. 2515 แล้วก็นายกของไทยคือท่านหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชได้ไปจับมือกับผู้นำของจีนแดงในพ.ศ. 2518 รวมทั้งนายกของประเทศไทยคือท่านพลเอกชาติชายชุนวันได้ขึ้นดำรงตำแหน่งนายกเมื่อพ.ศ. 2531 แล้วประกาศเปลี่ยนสนามรบเป็นสนามการค้า ท่านพลเอกชาติชายชุนวันในฐานะนายกรัฐมนตรีของประเทศไทย ก็สามารถเปลี่ยนสนามรบให้เป็นสนามการค้าได้จริงๆเสียด้วย ดังที่คุยบ้านๆใน EP ใด EP หนึ่งที่เราเคยเล่าให้ฟังไปแล้ว แต่ก็น่าเสียดายที่ท่านได้แสดงผลงานไปถึงเดือนกุมภาพันธ์ 2534 ก็ถูกรัฐประหาร และอีกส่วนหนึ่งที่อยากจะเล่าเป็นเกร็ดประวัติศาสตร์ ตามที่เราจำได้ก็คือ ทุกคนรู้แล้วว่าการแบ่งเขตประเทศนั้นใช้แนว ใช้คำว่าแนวเนาะ แนวสันปันน้ำเป็นสำคัญเว้นแต่จะมีการแสดงเจตนาเป็นอื่น เช่นปราสาทพระวิหาร แม้ว่าตามแนวสันปันน้ำเนี่ยจะอยู่ในอธิปไตยของไทย แต่ด้วยเหตุการณ์ต่างๆที่มีทั้งพยานและหลักฐานแสดงนั้น แสดงให้เห็นว่าแม้แบ่งเขตประเทศตามแนวสันปันน้ำปราสาทพระวิหารจะอยู่ในอธิปไตยของไทยก็ตาม แต่ด้วย กัมพูชาในสมัยฝรั่งเศสนั้นได้แสดงอธิปไตยในบริเวณปราสาทพระวิหารอย่างมีประสิทธิภาพตามพยานหลักฐานที่นำไปสืบกันบนศาลยุติธรรมระหว่างประเทศหรือ ICJ ศาล ICJ จึงตัดสินว่า ปราสาทพระวิหารอยู่ในอธิปไตยของประเทศกัมพูชา หลายคนพูดสั้นๆว่าประเทศไทยถูกกฎหมายปิดปากนั่นเอง แต่ด้วยคำพิพากษาของศาล ICJ ไม่ได้บอกว่า พื้นที่ตรงนั้นที่อยู่ในอธิปไตยของกัมพูชานั้นกว้างเท่าไหร่ ยาวเท่าไหร่ จากไหนถึงไหน เพียงแต่พิพากษาว่าปราสาทพระวิหารอยู่ในอธิปไตยของกัมพูชา ท่านจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์เป็นนายกรัฐมนตรีในสมัยนั้น จึงใช้หลักของกฎหมายปิดปาก หรือที่เราบอกว่าการแสดงอธิปไตยอย่างมีประสิทธิภาพ ย้อนสอนกลับไป โดยกำหนดพื้นที่ล้อมรอบชัดเจนเลยว่ายกให้แค่นี้ กัมพูชาไม่ได้กระตกกระตาก ยอมรับกลับคืนไป พื้นที่ส่วนนี้ประเทศไทยจึงแสดงอธิปไตยอย่างมีประสิทธิภาพ โดยกัมพูชายอมรับ จึงเป็นเหตุให้กัมพูชาได้เฉพาะตัวปราสาทพระวิหารไปด้วยเหตุของกฎหมายปิดปากหรือการแสดงอธิปไตยอย่างมีประสิทธิภาพของประเทศไทยในส่วนนอกเหนือจากตัวปราสาทดังที่กล่าวมาแล้ว ที่เรานำหลักในเรื่องประวัติศาสตร์ โดยเฉพาะปราสาทพระวิหารและหลายๆส่วนที่เล่ามาแต่ต้นเนี่ยผู้ที่มีหน้าที่และอำนาจที่เกี่ยวข้องนั้นนะนำไปทบทวนศึกษาให้ละเอียดรอบคอบ อย่าให้ถูกกฎหมายปิดปาก กฎหมายปิดปากก็คือ อย่าให้กัมพูชาแสดงว่าเขามีอธิปไตยอย่างมีประสิทธิภาพเหนือกว่าอธิปไตยของประเทศไทย ถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วเราจะเสียท่า จึงตั้งใจสะกิดให้ต้องระมัดระวังรอบคอบ เราคิดอย่างนี้ว่าไม่เป็นไร แต่กัมพูชาเขาคิดอย่างโน้นเขาว่าเป็นไร มันก็ต้องไปเสี่ยงกันเหมือนกับปราสาทพระวิหารนั่นแหละทุกคนและประเด็นสุดท้ายเรื่องของพื้นที่ทางทะเลโดยเฉพาะเกาะกูด เกาะกูดเป็นของไทยแน่นอน ประการแรกก็คือไทยได้แสดงอธิปไตยอย่างมีประสิทธิภาพโดยเกาะกูดมาโดยตลอด ประกอบกับเหนือกว่านั้นก็คือสนธิสัญญาระหว่างสยามกับฝรั่งเศสที่ยกเกาะกูดว่าเป็นพื้นที่ดินแดนในอธิปไตยของประเทศไทย ด้วยเหตุทั้งสองประการเกาะกูดจึงเป็นของประเทศไทยแน่นอนสำหรับเขตแดนทางทะเลนั้นก็ไม่เหมือนกับเขตแดนทางบกที่กล่าวมาแล้วว่ายึดถือแนวสันปันน้ำนั่นนะทางทะเลก็จะมีประการแรกเขาเรียกว่าทะเลอาณาเขต 12 ไมล์ทะเล นะซึ่งอยู่ในอธิปไตยของไทย ถัดจากทะเลอาณาเขตต่อไปอีก 12 ไมล์ทะเล ที่อยู่ในอำนาจกฎหมายของประเทศไทย และถัดออกไปก็คือเศรษฐกิจจำเพาะอีก 200 ไมล์ทะเลทุกคน ตรงนี้ไม่มีทางเปลี่ยนไปแน่นอน ในส่วนโน้นน่ะใครจะปั่นยังไงก็ตามแต่ ใครพูดเป็นอื่นก็คือโกหกทุกคน ส่วนปัญหาชายแดน ที่อยู่กันมาในสมัยลุงตู่เป็น 10 ปีไม่เกิดเหตุอะไร มารู้อีกทีในสมัยนี้ก็อ้าว เราถูกกัมพูชาแฮไป 10 กว่าจุดเนี่ยนะ เราก็พูดมาหลาย EP แล้วว่ามันมีกรณีที่ก่อให้เกิดเหตุการณ์เหล่านี้ ถ้ามีโอกาสมีเวลาก็เชิญชวนทุกคนกลับไปฟังก็แล้วกัน โดยเฉพาะเราพูดมาตั้งนานแล้วว่า เขาต้องการล้มนโยบาย ที่ต้องการปราบธุรกิจใต้ดิน และล้มนโยบายสถานบันเทิงครบวงจร ซึ่งสองนโยบายตรงนี้ไปกระทบกับเงินใต้ดินเงินเทาดำทั้งสิ้น ในครั้งโน้นเราเคยเล่าให้ฟังแล้วว่าที่เข้าหูเราแว่วๆนั้นใช้เงินเป็นหมื่นล้าน ที่จะล้มนโยบายดังกล่าว หากล้มนโยบายไม่ได้ก็ล้มรัฐบาล โอเคทุกคน วันนี้คุยกันแค่นี้ก็แล้วกัน โอกาสหน้าพบกันใหม่ ขอให้ทุกคนมีความสุข สุขภาพแข็งแรง บ๊ายบาย สวัสดีครับ